ก็อยากหมุนกลับอยู่เดะขับรถลายนี้มันวิน
อืม
โอ้ย
นี่ไง
ขอก่อน
หลังนี้มีคนอยู่ไปนี่
เงินพี่โอเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดินอยู่กันทรลักษ์
อ๋อ
คนที่เพิ่นช่วยเราเฮ็ดเรื่องโฉนด เฮ็ดหมู่บ้านนี่ อันนี้เขาเฮ็ดทาวน์โฮมขาย ตาเขาคือสะเม็นคักแท้ สิได้เงินถึงเงินไหน เออ อุ๊ย ตากระตุก จริงๆ
กระตุกข้างไหน เนี่ยฮอดบ้านแล้ว บ่เห็นกัน
ป้ายบ้านแม่นป้ายบ้านเลขที่แต่ละหลังแม่นเพิ่นเฮ็ด หมู่บ้านเฮ็ดมาให้ สีส้มแหมเจ้าของ
สะท้อนแสง
เออแต่ว่ามันน่าสิแบบดียามคืน นี่ของเรา
พี่กุ้งอยู่นี่ไหมเนี่ย
อยู่
เดินไปหาแก
นอนอยู่พู้นมั้งแล้วก็ไปเด็กน้อยซ้อม จริงเจ้าของสิไปบ่ กินข้าวก่อนไหม กินไหมหิวไหม
ในเรามีกินข้าวอยู่ไหมล่ะ
อืม อืม นนท์เฮ็ดหยัง เดี๋ยวอ้ายสิบอก ให้ปลูกต้นไม้ ไอ้บันไดอันโตหลังไอ้โตเวทีน้อยนัดสิเฮ็ดใหม่แม่นบ่ลูก เริ่มเอาโค้งขึ้นแล้วครับ ป๊าดนัด มันเพิ่มภาระบ่นี่ เจ้าของ สุดเลย บันไดอ่ะ ก็คือมันจะดูไม่เกะกะเลยมันจะเป็น อันนี้ไปหมด เออแล้วย่างเอาเงินกับลงหน้าไผหน้ามันเลยบ่ต้องไปสวนกัน ครับ น้องๆซ้อม ไปหาปลัดบอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เหนื่อยไหม <laughs> ครับเมื่อยบ่ โอ้เมื่อย
ไม่ ไม่เรารวมกันทั้งหมดนั่นแหละเดี๋ยวพี่เรียกเอง
พี่กุ้ง สวัสดีครับพี่กุ้ง ครูกุ้ง
มาผู้หญิงมา
พาไปดูครูกุ้งนะคะ สวัสดีค่ะคิดถึงจังเลย
คิดถึงก็มาหาบ่อยๆนะ
อ๋อ เดี๋ยวช่วงนี้อยู่ด้วย ครูกุ้งนะคะ
เดี๋ยววันที่4แอบไปหา
อ๋อ ปกติแล้วจะไปด้วยกับแอนทุกงานเลยนะคะแต่ว่า
ผู้หญิง
วันนี้ก็มา สวัสดีค่ะ กินตำหมกหุ่ง
อยู่ตำแหน่งเดิมกันหรือเปล่า
อยากกินตำหมกหุ่ง
มีใครแอบหนีตำแหน่งบ้าง
เอาก็ซื้อมา บางเทียง แสดงว่าจะกินอีกกันมอ ร้านเก่า
แถวฝั่งนี้ สองแถวหลัง
อันไหน
อันร้านบางเทียงแซ่บบ่
สลับขึ้นมาอยู่ข้างหน้าสองแถวนี้ลงไปอยู่ข้างหลัง
ร้านไหนเนาะ
ร้านไหนเจ้าซื้อร้านไหนวะ
เอาที่อาจืม
ไม่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่ต้อง
สวยมากเลย
โอ้โห
ไม่ต้องดีไซน์อะไรพอสุดเนี่ย
บรรยากาศนะคะ
งั้นสลับด้วยเลยนะ
อันนี้ซ้อมอะไรอ่ะเพลงอะไร
ไม่เอาอยากเห็นเขาตั้งอยู่ข้างหน้าบ้างเป็นผู้นำบ้างดิ
วันท่า ได้ข่าวว่าได้กี่เพลงแล้วนะ8 เพลง8 เพลง8 วัน
ขึ้นมา
แปดเพลงแปดก่อนล่ำ แปดเพลงแปด
บ่แม่มือนี้ซ้อมวันที่เท่าไหร่แล้วมือที่เท่าไหร่แล้ว
โอเคพร้อมนะ
วันที่ 7ได้ 8เพลงแล้ว
แต่เต้ส่งสัญญาณขอจังหวะเร็วขึ้น อ่า